เคสซัมซุงที่เวลาสะท้อนแสงจะเปลี่ยนสีได้ กวาดยอดขายไปกว่า สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ชิ้น เพราะว่านอกจากมันจะสะท้อนแสงเปลี่ยนสีได้สวยๆแบบนี้ มันยังมีกันกระแทกตรงเนี้ยมาให้รอบตัวเครื่องเลยครับ แถมยังเป็น texture ที่ทำให้จับแล้วกระชับมือไม่ลื่นหลุดมือง่าย protect ปกป้องทั้งด้านหน้าครับยกสูงแล้วก็ด้านหลังก็ protect เลนส์กล้องยกสูงมาให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาวางคว่ำหรือว่าหงายไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะไปขูดขีดหน้าจอหรือว่าเลนส์กล้อง ปุ่มข้างเป็นโลหะแข็งแรงกดได้ง่ายครับ แล้วเว้นช่องต่างๆเนี่ยมาเนียบๆรวมถึงปากกา S Pen ก็เว้าหยิบออกมาได้ง่าย ผิวด้านหลังครับ ผิวด้านลดการเกิดรอยนิ้วมือได้ครับ แล้ววงแหวนตรงเนี้ยก็สามารถที่จะแปะได้แน่นหนึบครับ และชาร์จไร้สายได้ เอาง่ายๆครับ คือมันเป็นเคสที่สวยและมีลูกเล่นเปลี่ยนสีได้ ที่สำคัญคือมันเป็นเคสกันกระแทกปกป้องตัวเครื่องเราได้ด้วย เลยทำยอดขายไปเกือบ ห้าหมื่น ชิ้นครับ อ่ะ มีสี่สีให้เลือกนะครับ พิกัดเนี่ยผมแปะไว้แล้วตรงนี้ครับ เดี๋ยวรุ่นหรือสีที่อยากได้จะหมด บางสีหมดแล้วนะ อ่ะ ไปจัดเลยครับ